พี่เต็มที่อยากทำอะไรทำไปเลยพี่ทำ โอ้โห โอ้ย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  อ้าว ไปดูข้อห้าครับหน้ายี่สิบเอ็ดเลย เฮ้ย ข้อห้าเลยหน้ายี่สิบเอ็ดโทษทีก่อนข้อห้าพี่ขอข้อสี่ก่อน ขอข้อสี่ก่อน ข้อสี่ดูเฉลยแล้วแปลกๆเว้ยข้อสี่ เฉลยไม่มีจุดครับแต่วงเล็บว่าโจทย์ผิดเพราะเหตุการณ์ตามโจทย์ไม่เป็นจริง อะไรวะอ่ะลองมาดูกันครับอะไรวะเดี๋ยวเราคิดก่อนแล้วกันเนาะเออเอาข้อสี่ครับข้อสี่ กล่องหนักสิบห้านิวตันครับถูกลากไปตามสัมประสิทธิ์ความเสียดทานพื้นมีสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน ศูนย์จุดหนึ่ง ออกแรง P คือห้าสิบน้องครับเพื่อให้น้องเข้าใจง่ายนะ โจทย์เขียนว่าแรง P อีกแล้วใช่ไหมน้องแก้เลยแรง F เดี๋ยวงงเขียนมาเขียนเป็นตัว F อย่าเขียนเป็นตัว P เดี๋ยวงง ข้อนี้อย่าเลยข้อนี้ห้ามเลยเขียนเป็นตัว F เลยนะครับทำมุมเซตาเป็นหกสิบครับด้วยความเร็วสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเวลาหนึ่งนาที งานที่เกิดจากการลากกล่องมีค่าเท่าไหร่ครับ อ่ะวางเลยมา เดี๋ยวโจทย์พงโจทย์ผิดอะไรค่อยว่ากันทำไมข้อนี้พี่โมไม่ให้ใช้เป็นตัว P ครับข้อนี้พี่ให้ใช้เป็นตัว F ครับโดย F ที่ใช้ในการลากมีค่าเท่าไหร่ครับพวกเรา ห้าสิบใช่ไหม ห้าสิบใช่ไหมและมุมตรงนี้เป็นมุมเท่าไหร่ครับพวกเรา หกสิบองศาใช่ไหม ทันไหมครับ ทันไหมครับอ่ะโจทย์ถามหางานครับน้องครับพี่สรุปสูตรงานกำลังงานให้นิดนึง งานเนี่ยจริงๆหาจากอะไรนะ W เนี่ยจะหาจากอะไรนะ เอฟ เอส แต่มีข้อแม้ว่า F กับ S ต้องทิศเป็นไงกันครับ ทิศตามกัน สูตรของกำลังงานครับ กำลังหาจาก งานหารด้วยอะไรครับเวลาปกติถ้าเป็นคอร์ส PAT สองพี่จะสอนน้องแค่นี้ พี่ไม่มีสูตรลัดเยอะ คอร์ส PAT สองพี่จะสอนน้องแค่นี้แต่ใน PAT สาม มันมีลูกเล่นที่แพรวแพรว แพรวแพรวที่ว่าคืออะไรครับดูครับ W ถูกเปลี่ยนร่างให้กลายเป็น เอฟ เอส และหารด้วยอะไรครับเวลา โอ้ป่ะ เฮ้ย แล้ว S ส่วน T นี่เรียกว่าอะไร V ฐานป่ะฉะนั้นงานนี้สูตรของกำลังจึงมีการพลิกแพลงนิดนึงบอกว่ากำลังนอกจากหาจากงานหารด้วยเวลาแล้วจึงมีการพลิกแพลงว่ามันคือ F คูณกับอะไรครับ V โดยที่ V นี้ต้องเป็น V ที่เป็นไงด้วยครับคงที่หรืออาจจะเป็น V เฉลี่ยก็ได้เพราะมันคือ S ส่วน T แต่ถ้ามีความเร่งใช้อย่างนี้ไม่ได้นะครับ เข้าใจเปล่าเพราะความเร็วไม่คงที่มันใช้ S ส่วน T ไม่ได้ นี่คือเป็นสูตรที่เจอบ่อยๆในพื้นฐานวิศวะเลยครับ เอฟ วี โอเคแผ่นสองไม่เจอ เจอบ่อยในพื้นฐานวิศวะเลยครับ โอเคอย่างไรก็แล้วแต่โจทย์ข้อนี้ต้องการถามหาอะไรครับ งาน งั้นพี่โมก็ลุยเลยครับ งานจึงหาจากอะไรเลยครับดึงมาเลยเร็วๆ W ก็เลยจะหาจากอะไรได้ครับ F คูณด้วย V แล้วคูณด้วยอะไรครับ T ไปเลย ทันเปล่า เฮ้ยแต่ F ต้องเป็น F ที่เป็นไงกัน ใช่ F ตัวนี้ไหมใช่ห้าสิบไหมไม่ใช่ต้องเป็น F ที่เป็นไงกัน ทิศตามกัน เข้าใจไหมครับ โอเคป่ะนะครับ F ที่ทิศตามกันคือ F เท่าไหร่ครับน้องครับเอางานนี้แตกเวกเตอร์อีกแล้วพี่บอกแล้วพี่ไม่ชอบแตก ห้าสิบตรงนี้มุมเท่าไหร่หกสิบ เคยรู้ไหมครับอัตราส่วนมุมหกสิบ ไม่รู้จงรู้ซะอ่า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 สิ่งที่มึงควรจำกันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มุมห้าสิบสาม ห้าสามเนี่ยจำได้อันนี้สามอันนี้สี่อันนี้เท่าไหร่ครับห้าอันนี้มุมนี้จำได้ไหมมุมนี้รู้ไหมมุมนี้รู้ไหมหนึ่งหนึ่งรู้สองอันนี้มุมเท่าไหร่ สี่ห้ามุมหกสิบรู้ไหม ไม่รู้จงรู้ซะหนึ่งสองแล้วก็รู้สาม ไม่รู้ต้องรู้ครับ อย่ามาอ้างก็ไม่รู้ตรงนี้ตอนรู้แล้วตอนนี้ต้องรู้แล้ว ยี่สิบเท่าที่ห้าสิบคือสอง สองก็เป็นห้าสิบฉะนั้นเหลือหนึ่งกลายเป็นเท่าไหร่ครับยี่สิบห้าฉะนั้นตรงนี้จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับยี่สิบห้ารู้สามฉะนั้นตัวนี้ได้เป็นยี่สิบห้าครับแล้วแต่ขึ้นกลายเป็นเท่าไหร่ครับยี่สิบห้ารู้สามครับ สรุปแรงที่เกิดงานคือเท่าไหร่ครับน้องครับ ยี่สิบห้า ใส่เลขแล้วกัน เท่ากับยี่สิบห้า คูณด้วยตัว v แล้วคูณด้วยตัว t t เท่าไหร่ t กี่นาที t กี่นาที หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีคิดเป็นกี่วิ หกสิบวิแต่ความเร็วของเขามีค่าเป็นสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงเราเปลี่ยนหน่วยเป็นเมตรต่อวิต้องคูณด้วยอะไรเข้าไปครับ ห้าส่วนเท่าไหร่ สิบแปด จบ คิดเลขที่เหลือเลยครับได้คำตอบแล้วคิดเลขที่เหลือเลยได้คำตอบแล้ว อ้าวเอาแม่อะไรตัด แม่หกตัดกลายเป็นสามกลายเป็นเท่าไหร่ สิบเอาสามเฉาะกันหมดเว้ยเฮ้ยกลายเป็นร้อยยี่สิบห้าคูณสิบ ร้อยยี่สิบห้าคูณสิบกลายเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จูลครับ มีคำถามไหม มีคำถามไหม ไม่มีคำถามกูถามนะ ทำไมไม่คิดแรงเสียดทาน ทำไมไม่คิดแรงเสียดทาน สาเหตุเพราะน้องขีดเส้นใต้ไว้ครับงานที่เกิดจากการลากกล่อง คำถามเขาถามว่างานที่เกิดจากการลากกล่องคือถามว่างานที่เกิดจากอีนี่ ว่าง่ายคือถามใครมึงก็ใช้แรงคนนั้นถามว่างานที่พี่โมทำมีค่าเท่าไหร่มึงต้องใช้แรงพี่โมมาคิด งานที่อุ๋ยทำมีค่าเท่าไหร่ใช้แรงอุ๋ย งานที่ควายทำมีค่าเท่าไหร่แรงควาย งานของแรงเสียดทานมีค่าเท่าไหร่ก็ใช้แรงเสียดทานถ้าโจทย์ข้อนี้ไม่ได้ถามของงานของแรงเสียดทานโจทย์ถามงานของอีนี่มึงก็ใช้แรงอีนี่เพียงแต่แรงอีนี่มันเอียงมึงเลยตบลงมาให้มันไม่เอียง เข้าใจปะ เคลียร์นะมีคำถามอีกไหม แล้วทำไมเขาเฉลยแปลกๆโจทย์ผิดเพราะเหตุการณ์เป็นตามอะไรเหตุการณ์ตามโจทย์ไม่เป็นจริง โจทย์ผิดเพราะอะไรครับเพราะคนออกข้อสอบข้อนี้จริงๆถามว่าคิดได้ไหมมันคิดได้แหละแต่คนออกข้อสอบข้อนี้คือเขาจะให้มวลมาเขาบอกว่ามาถึงเขาให้มาก่อนเลยบอกว่าอะไรครับกล่องหนักสิบห้านิวตันหนักสิบห้านิวตันแปลว่ามวลคือกี่กิโลกรัม หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมถามจริงเราคิดมาทั้งหมดได้ใช้มวลไหม ไม่ใช้คือเขาอยากจะให้มวลมาหลอกมึงไงให้มึงตกใจว่าอุ๊ยให้มวลทำไมนะให้มึงงงให้มวลทำไมนะแต่ให้ไปให้มาครับคนออกข้อสอบออกข้อสอบมาแล้วดักตัวเอง คือมึงเขาเขาขุดหลุมดักมึงอะแล้วเขาตกหลุมของเขาเองอะเพราะอะไรครับ มวล หนึ่งจุดห้า แปลว่าเกิดเป็น เอ็ม จี เท่าไหร่ สิบห้า นิวตัน อันนี้เท่าไหร่ ยี่สิบห้าคูณสามเกิดอะไรขึ้น มันลอย คือมึงดึงอย่างเงี้ยมันไปทางนี้ไม่ได้ เข้าใจป่ะเพราะเหตุการณ์ตามจริงมันไม่เกิด คือเขาออกข้อสอบมาเพื่อจะหลอกมึงหลอกไปหลอกมาแม่งตกหลุมที่ตัวเองขุดไว้อะ เข้าใจไหมเออ นะครับแต่ถามว่าถ้าน้องเจอสถานการณ์จริงทำไงมึงต้องเข้าใจคนออกข้อสอบอะว่ามันออกมาหลอกมึงแล้วมึงก็หลบหลุมมันซะแล้วมึงก็กาตามที่มันขุดไว้ มึงก็ต้องแกล้งโง่ตามมันอะ เข้าใจปะวะถามว่าถึงมึงไม่ตอบเลขนี้ได้คะแนนไหมไม่ได้นะเว้ยมึงต้องตอบเลขนี้ถึงได้คะแนน จำใจต้องตอบอะ เข้าใจปะเช่นเดียวกันกับข้อสามเลยครับ พี่รู้เร็วคนออกข้อสอบเนี่ยแม่งออกข้อสอบข้อสามมาแล้วแม่งไม่ก็ไม่คิดอะไรเลยแล้วมันก็เลยเอามาอีกปีหนึ่งด้วย เห็นไหมโดยที่มันก็ยังไม่รู้อีก มันยังไม่รู้เลยว่ามันตกหลุมตัวเอง ตายสองปีซ้อนเลย ขอไปข้อนี้เลยครับข้อสองครับ ข้อห้าฝากไปทำเองได้ไหมข้อห้าฝากไปทำนะคล้ายๆกัน ลองทำดูไม่ยากหรอกมีการเทียบเทียบเปอร์เซ็นต์นิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้ทำข้อห้าไหมข้อห้า ข้อห้าหน่อยไหม ไม่ข้อ ข้อไหนข้อข้อห้าหน่อยไหม อ่าข้อห้าหน่อยข้อห้าหน่อยแล้วก็กลับมาข้อสองครับแล้วเดี๋ยวจบเรื่องงานแล้ว โอ้เที่ยงฝ่าแล้ว ข้อห้าครับนะรถยนต์ความเร็วสูงนะครับขับเคลื่อนด้วยเครื่องไอพ่น รถยนต์นี่เหี้ยอะไรครับขับด้วยเครื่องไอพ่นครับ ชิดแม่ โดยมีประสิทธิภาพ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดแปด นะครับประสิทธิภาพช่วงกลคือ ศูนย์จุดแปด ครับ เฮ้ย ตกลงประสิทธิภาพ ศูนย์จุดแปด หมายความว่าไงครับ เครื่องยนต์น่ะ เครื่องยนต์น่ะผลิตกำลังได้สองร้อยประสิทธิภาพ ศูนย์จุดแปด แปลว่าที่เอามาใช้งานจริงมากกว่าหรือน้อยกว่าสองร้อย มันยังไงก็ต้องน้อยกว่าถ้ามากกว่านี่ตลกนะ เครื่องยนต์ผลิตพลังงานได้สองร้อยแต่มึงใช้พลังงานได้สามร้อย มันเพี้ยนทันทีเลยนะยังไงก็ต้องประสิทธิภาพเนี่ยมันต้องลดลงเข้าใจไหมครับโอเคนะครับสรุปเครื่องยนต์ผลิตพลังงานได้จริงเนี่ยเดี๋ยววาดรถก่อน ในรถขั้นเทพนะครับ ติดเครื่องยนต์ไอพ่นครับ ติดไงวะไว้แม่งบนหลังคาเนี่ยครับ นี่เครื่องเจ็ตนะครับไปขโมยเครื่อง เอฟ สิบหก มานะครับติดบนหลังคา นะครับส่งผลให้รถมีความเร็วสูงมากนะครับ เครื่องยนต์สองร้อยแต่เอามาใช้งานได้ ศูนย์จุดแปด หมายความว่าใช้ได้แค่เท่าไหร่ครับ น้องก็เอาสองร้อยนั่นแหละครับ ศูนย์จุดแปด คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหมครับว่าง่ายคือมึงเอา ศูนย์จุดแปด เข้าไปคูณนั่นแหละสรุปเอามาใช้งานจริงๆได้แค่เท่าไหร่ครับน้องครับหนึ่งร้อยหกสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือหนึ่งร้อยหกสิบหน่วยเป็นอะไรครับกิโลวัตต์ แค่นี้แหละที่พี่อยากให้น้องดูโจทย์ข้อนี้โจทย์ถามว่ามันทำความเร็วสูงสุดได้เท่าไหร่โดยการผลิตเครื่องยนต์ไอพ่นตอนนี้นะครับส่งผลให้เกิดแรงขับเคลื่อนมีแรงกี่นิวตันครับพวกเรา สองอะไรครับกิโลนิวตันอ้าวงานนี้โจทย์ถามว่าเกิดความเร็วได้เท่าไหร่ครับนั้นงานนี้พี่มกก็ตั้งจากเมื่อกี้เลยครับ P จะมีค่าเท่ากับ F คูณด้วยอะไรครับ V อ้าวเรารู้แล้วนี่เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบกิโลวัตต์แรงเกิดเป็นเท่าไหร่ครับสองกิโลนิวตันนะครับแล้วก็ V เอากิโลตัดกันครับฉะนั้น V จึงตอบเป็นเท่าไหร่ครับแปดสิบเมตรต่อวินาที แปดสิบเมตรต่อวิครับแปดสิบเมตรต่อวิอย่าลืมคูณด้วยอะไรเข้าไปครับสิบแปดส่วนห้าเพื่อให้กลายเป็นหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับก็ตอบประมาณสองร้อยกว่า ข้อนี้หยิบมาเพื่อให้น้องดูประสิทธิภาพนี่นะครับระวังเรื่องประสิทธิภาพนะครับพี่ไม่มีสูตรลัดเรื่องประสิทธิภาพแต่อยากให้น้องคิดให้เป็นเทียบบัญญัติไตรยางศ์ให้ได้ โอเค นะครับการใช้สูตรลัดมันไม่เกิดประโยชน์หรอกครับเพราะเราเป็นวิศวกร นะครับเราไม่ใช่นักแทนค่าตัวเลข โอเค ขอข้อสองอีกข้อนึงครับเดี๋ยวปล่อยไปกินข้าวแล้ว หรือไม่ต้องกิน กินทำไมวะ กูอ้วนขนาดนี้กูยังไม่กินเลย ฮะ ฝากด้วยกูอย่าเดิน ทำไมไม่เปิดร้านใกล้ๆวะ เปิดสักไกลใช่ไหม เฮ้ยมึงใส่แมนยูมาเมื่อคืนแมนยูชนะ ชนะกี่เม็ดวะ เหรอ ไม่ได้ดูหนังไม่ได้ดูบอลเลยดู นอนอย่างเดียวเลย ทีวีก็เสียเซ็งชิบหาย ซ่อมไม่เป็น ซ่อมเดี๋ยวนี้เวลาซ่อมนี่ซ่อมง่ายนะพี่บอกไว้ก่อน คือง่ายๆเลยมึงแกะฝามาปุ๊บมึงเห็นอะไรไม่ไหม้ดำๆมึงถอดชิ้นนั้นออกอะแล้วก็เดินถือเนี่ยไปที่ร้านอะไรแล้วบอกเอาอันนี้อันนึงแล้วมึงก็เอาอันนี้มาเสียบกลับใหม่ จริงๆมันซ่อมงั้นจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้คืออะไรมันแพงมากไงอย่างทีวีเครื่องนึงอะตอนนั้นกูจำได้ทีวีเครื่องเก่ากูซื้อมาอุ้ยตอนนั้นยุคนั้น L แอล ซี ดี แพงมากซื้อมา สองหมื่น ซื้อมา สองหมื่น เลยครับแล้วจอภาพมันเสียครับแล้วกูก็ถอดไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ชิ้นเนี้ยที่มันพังเนี่ยยกไปที่ร้านอะไหล่เลยครับเขาบอกว่าเฉพาะไอ้ตัวชิ้นเนี้ย หมื่นสอง และไอ้รุ่นที่กูซื้อตอนกูซื้อมานานแล้วกูซื้อมา สองหมื่น ตอนนี้ราคามันตกเหลือ หมื่นห้าพัน และไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย หมื่นสองพัน เออเป็นกูมึงทำไงวะ ซื้อใหม่ เออ อยู่แล้วแพงมากเลยอะนะครับช่างมันเถอะ มันเป็นหลอดภาพไงหลอดภาพเสียมันอะไรหลอดภาพมันจะเป็นอย่างนี้แหละ อ่ะไปครับข้อสองดีกว่า ข้อสองครับข้อนี้อยากทำนะครับเพราะว่า อืมให้ลองดูแล้วกันนะครับ ผลลัพธ์ของการทดลองวัดค่าอัตราเร็วของพลังงานจลน์ของวัตถุสองชนิดนะครับชื่อ เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง นะครับเป็นไปตามกราฟข้างล่างนะครับข้อใดคือผลของการวิเคราะห์ที่ข้อใดคือผลของการวิเคราะห์มีความเป็นไปได้นะครับอืม อ้าวน้องได้กราฟมาอย่างเงี้ยนะครับน้องว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ข้อนี้ถ้าเจอโจทย์แล้วแล้วน้องน้องน้องกลัวโจทย์นะครับน้องเห็นแล้วน้องตกใจเนี่ยพี่บอกเลยทำไม่ได้เลยนะครับ เพราะตอนแรกพี่เจอพี่ก็โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย มีกราฟอะไรกราฟสามเหลี่ยมกราฟสี่เหลี่ยมอะไรเนี่ย ตอนแรกกูเห็นแล้วกูไม่อยากทำเหมือนกันแหละเจอโจทย์อย่างนี้ อ่ะพี่โมขอเขียนก่อนนะครับรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมก่อนเลยแล้วกัน สามเหลี่ยมอยู่ประมาณนี้เนาะ สามเหลี่ยมอยู่ประมาณนี้แล้วก็สามเหลี่ยมอยู่ประมาณนี้ประมาณเอานะครับกะกะเอา แล้วก็สามเหลี่ยมอยู่ประมาณนี้กะกะเอานะครับ แล้วก็มีสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมพี่ใช้เป็นสีน้ำเงินนะ อ่ะทำไงมึง ประมาณร้อย ประมาณเท่าไหร่อันนี้ ประมาณหกสิบ ประมาณเท่าไหร่อันนี้ ยี่สิบ อันนี้ประมาณเท่าไหร่ เออประมาณสิบไปแล้วกัน อ่ะ เฮ้ย โอ้โหพี่วาดกราฟไม่สวยเลย ถ้าวาดสวยมันจะเข้าใจง่ายกว่านี้ อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสร็จยัง อ่ะทำไงครับข้อนี้ โจทย์เวลาเจอกราฟสำคัญที่สุดเลยนะครับที่น้องจะต้องดูก่อนเลย บางคนลากเส้นเลยนะ คนลากเส้นโอ้ มาแล้ว พาราโบลา โอ้พาราโบลาเหมือนกัน แนะนำนะครับถ้ามึงลากกราฟนะครับเป็นพาราโบลามึงเดินไปหยิบพาราเซตามอลได้เลย โดดแน่นอนครับโดดแน่นอน ทำไงล่ะ สิ่งสำคัญที่สุดเวลาเจอกราฟครับอันดับแรกที่น้องต้องมองก่อนรู้ไหมครับมองอะไร พี่เน้นเสมอเลยนะครับเวลาเจอกราฟมองก่อนเลยคือมึงต้องมองแกน ว่ามันให้หอยอะไรมา ไม่ใช่มึงยังไม่ทันดูเลยอะไรกราฟมันรู้มึงดูสิครับมันให้อะไรมึงมาบ้างเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร อี เค ตรงนี้เรียกอะไร ความเร็ว สรุปโจทย์ให้กราฟพลังงานจลน์กับอะไรมาความเร็ว แล้วโจทย์มันถามว่า เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง เป็นอย่างไรในเมื่อสามเหลี่ยมคือ เอ็ม สอง เอ้ยสามเหลี่ยมคือ เอ็ม หนึ่ง แล้วก็สีน้ำเงินนะครับสี่เหลี่ยมคืออะไรครับ เอ็ม สอง โจทย์ให้เปรียบเทียบระหว่างมวล เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง ว่าใครมีค่ามากกว่ากันเป็นกี่เท่า พี่โมเลยตั้งสมการเลยครับจากความสัมพันธ์ของกราฟที่โจทย์ให้มาบอกว่า V กับ อี เค กูก็เลยตั้งทื่อๆครับ อี เค มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองอะไรครับ เอ็ม วี กำลังสอง ทันมาบางคนบอกพี่คะจริงๆด้วยมันเป็นพาราโบลานี่ไงครับพี่แกน y นี่ไงคะแกน x เป็นพาราโบลาหงายค่ะเออ จริงกูไม่เถียง โอเคนะแต่จุดที่พี่อยากให้น้องดูครับ พี่มองแค่ว่าถ้า v เท่ากัน เกิดอะไรขึ้น ถ้า v เท่ากันเช่นณตำแหน่งเนี้ย สังเกตดูนะครับณตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่ v เท่ากันตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่ v เท่ากันณตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่ v เท่ากันพอดีรูปในชีตรูปบนกระดานพี่อาจจะวาดเบี้ยวๆหน่อยนะครับพี่อยากให้น้องดูในชีตแล้วตอบพี่ณตรงเนี้ย v อ่าพลังงานจลน์มาอ่านค่าได้ประมาณเท่าไหร่ ร้อยณตรงเนี้ยพลังงานจลน์อ่านค่าได้ประมาณเท่าไหร่ ห้าสิบ ทันไหม ถ้า v เท่ากัน ณที่ V เท่ากันไอ้นี่อ่านค่าเท่าไหร่ หกสิบไอ้นี่อ่านค่าได้ประมาณเท่าไหร่สามสิบณที่ V เท่ากันไอ้สีดำอ่ะมันจะไปครึ่งหนึ่งของสีน้ำเงิน ถันมางั้นพี่โมจึงมองว่าถ้า V เท่ากันไอ้นี่ก็เท่าเดิมเสมอ ทันไหมครับจึงสรุปได้ว่าพลังงานจลน์ แปรผันโดยตรงกับ มวล พี่ดูทื่อๆไงนะ ถ้า V เท่ากันนี่ไงตำแหน่งเนี้ย V เท่ากันมึงจะเห็นได้ว่าพลังงานจลน์ มันเป็นครึ่งหนึ่งของกันและกัน ทันไหมครับ ถ้า V เท่ากันพลังงานจลน์แปรผันโดยตรงกับมวลสิ่งที่มีพลังงานจลน์มากแปลว่ามวลมากสิ่งที่พลังงานจลน์น้อยแปลว่ามวลมันน้อย ทันไหมครับกูจะรู้ทีว่ามวล เอ็ม หนึ่ง แม่งมากกว่า เอ็ม สอง กี่เท่า สองเท่าเอ้ย เอ็ม สอง มากกว่า เอ็ม หนึ่ง สองเท่า มันแปรผันตรงไง ตรงไปตรงมาเลย พี่มองว่าถ้า V เท่ากันพี่มองณตำแหน่ง V เท่ากัน V เท่ากันคือจุงไม่สนใจ V พลังงานจลน์จะขึ้นอยู่กับมวลทันที เข้าใจไหมครับ รู้เรื่องเปล่าทำไมพี่โมรู้ได้ไงว่าต้องมองณ V เท่ากันก็กูเห็นมันวาดภาพมาณ V เท่ากันหมดเลยเห็นไหมเนี่ย มันไม่มีอันไหนณพลังงานจลน์เท่ากันเลย เข้าใจปะฉะนั้นตอบข้อไหนครับ อืม เรื่องเปล่า ข้อนี้เห็นโจทย์ตอนแรกตกใจเหมือนกันอะไรวะเนี่ย อ่ะเราพักกันก่อนครับ